สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ้าสวัสดีอีกครั้งจ้ามาทุกวันนะจ้ามาทุกวันหนิง madam tūrkiye สะใภ้ตุรกีนะจ๊ะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนจ๋ามาจ้าวันนี้เราจะเปลี่ยนเรื่องเนาะ ผู้หญิงไทยที่อยากจะมาอยู่ที่นี่เนาะ สมควรรู้ไว้นะคะทุกคนจ๋า วันนี้เราจะไม่ยาวเนาะ มันเราจะมาพูดถึงเรื่องแต่งงานเนาะไอ้เรื่องเมื่อวานเนี้ยให้มันลืมไปก่อนละกันเรื่อง ตาแก่เรื่องครอบครัวหนูเนาะ <laughs> เรื่องแต่งงานนี่น้องมีน้องถามมาเนาะหนูก็เลยน้องถามมาหลังบ้าน เรื่องแต่งงานนะทุกคนเนาะ เรื่องแต่งงานนะทุกคนที่นี่เขาอะ เขาจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ ประเพณี ค่าดองนะ ต้องเสียค่าดองอ่ะเขาแต่ก่อนเนี่ยเขาก็มีที่หนูถามตาแก่นะตาแก่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็มี แต่ว่าเขาบอกว่าสมัยนี้มันไม่ค่อยมีเพราะว่าเหมือนเขามีกฎมาว่าคุณไม่ใช่สัตว์ที่ คุณจะเอาเงินมาให้ฉันแล้วฉันต้องให้เงินคุณเพราะคุณไม่ใช่สัตว์คุณไม่ใช่แกะไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายเขาก็พูดเปรียบเทียบประมาณนี้เนาะหมายถึงว่า ซื้อขายกันนะ เขาก็เลยมีประมาณว่าเขาก็เลยเหมือนยกเลิกตรงนี้ไปอะไรแบบนี้เนาะอันนี้หนูถามตาแก่นะหนูไม่รู้ว่ามันที่อื่นเป็นเหมือนที่ตาแก่เขาพูดไหมอะไรแบบนี้แต่หนูถามตาแก่นั้นคือหนูอยากรู้ไงเพราะหนูก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยวันที่หนูแต่งหนูก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าอีวันที่แต่งอ่ะเขาก็จะจัดงานให้เราใช่ไหมพอจัดงานให้เราปุ๊บอ่ะ เขาก็จะมีทอง ให้เรามีทองมีอะไรให้เรานะพวกกำไลพวกสร้อยอะไรพวกเนี้ยตุ้มหูให้อะไรแบบเนี้ย ใครที่มีฐานะหน่อยใครที่เป็น สะใภ้แรกหน่อยคนแรกก็จะยิ่งใหญ่หน่อยอะไรแบบนี้เนาะ ใครที่เป็นแบบว่า ลูกเหมือนลูกแต่งงานใหม่นะครั้งแรกครั้งสองอะไรแบบเนี้ย ก็จะยิ่งใหญ่หน่อยครั้งแรกก็จะยิ่งใหญ่นิดนึงอะไรแบบเนี้ย มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นิดนึงอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขาก็ต้องคนเขาเคยไปผูกใครไว้เขาคนนั้นก็จะมากลับมาผูกเขาอะไรอย่างนี้นะงานแต่งงานเนาะแต่ไม่มีค่าดองให้นะจ๊ะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับการตกลงของคุณน่ะว่า เขาเข้าใจไหมหรือไม่เข้าใจเนาะ คุณต้องถามเขาต้องถามฝ่ายชายเขาถามพ่อแม่เขาอะไรแบบเนี้ยเขาสมยอมไหมเพราะว่าประเพณีเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะบางคนก็อธิบายไปแล้วก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจเพราะเขาเหมือนเขายึดติดว่าเขาหมดไปแล้วอะไรแบบนี้นะประเพณีเนี้ยมันหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เข้าใจเนาะอธิบายค่อยๆอธิบายค่อยๆคุยกัน อะไรแบบนี้เนาะ บางคนก็ อย่างที่คนไทยที่หนูบอกนะที่ว่ามาแต่งงานที่เนี่ยแล้วพ่อแม่ผู้ชายก็ยึดไปหมดอ่ะอันนั้นก็คือเรื่องจริงนะทุกคนนะ ยึดไปหมดเลยกำลงกำไลทองเครื่องเพชรเหมือนเอาหน้าเฉยๆอะเพราะที่นี่บางคนเขาทำเอาหน้าเฉยๆก็มีเนาะเขาทำเอาด้านเพราะว่า ลูกชายเขาบางคนเขาก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรแบบนี้นะเขาก็อาจจะทำเอาหน้าเอา ทองเอาทองคืนก็ได้อะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้อีกอะไรแบบนี้เนาะแต่มีทุกคนมีแน่นอนเรื่องการแต่งงานเนาะ ไม่ต้องกลัวนะทุกคน มาเถอะ ถ้าเมียแรกเขาจะจัดให้ยิ่งใหญ่อยู่ถ้าครั้งที่สองครั้งที่สามเขาถ้าเกิดว่าคุณเป็นเมียคนที่สองที่สามเขาก็อาจจะไม่จัดอะไรแบบเนี้ยอย่างหนูเนี่ยหนูก็ไม่ได้จัดแต่ว่าเขากินเลี้ยงเฉยๆอย่างหนูก็ไม่ได้จัดนะ เพราะว่าเขาเหมือนกับเขาถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอับอายอ่ะคือมึงแต่งงานครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วมึงก็ยังต้องมาจัดงานอีกอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าอับอายเนาะเขาก็เลยเหมือนไม่ได้จัดอันนี้หนูหมายถึงตัวหนูกับตาแก่นะเหมือนครอบครัวหนูนะ ไปเรื่องแต่งงานผ่านไปใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาหลังบ้านก็ได้จ้ะไม่มาถามตรงนี้ถ้าอายก็ไม่ถามตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะบางคนก็ อายถามมานะก็หลังบ้านก็ได้จ้ะทุกคนจ้ะไม่เป็นไร แล้วก็เรื่องศาสนานี่เราจะไม่อยากพูดสักเท่าไหร่เนาะเรื่องศาสนานี่ ก็เขาก็นับถือมุสลิมอิสลามเนาะ มุสลิมอิสลามเขาจะมีอีกอันนึงที่เป็นแตกย่อยอ่ะ เขาจะเรียกพวก อะไรนะอาเลวีอะไรพวกนี้อะไรพวกนี้แหละหนูลืมหนูจำไม่ได้ ตาแก่บอกหนูอยู่ ศาสนาเนาะ บางคน นับถือศาสนา เคร่งศาสนาละหมาด5 ครั้งต่อวัน6 ครั้งต่อวันก็ว่าไป ไม่คุมผมก็มีจ้ะ อย่างเพื่อนหนูอะนางก็ไม่ได้คุมผมเนาะ นางก็เปลี่ยนศาสนาอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยอย่างหนูก็ไม่ได้เปลี่ยนศาสนาหนูก็เป็นศาสนาพุทธเนาะ หนูก็เป็นศาสนาพุทธอยู่เหมือนเดิมหนูก็ไม่ได้เปลี่ยนศาสนาเนาะทุกคนเนาะหนูก็ไม่ต้องคุมผมแต่ว่าเวลาเราไปงานศพไป ละหมาดไปอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องคุมผม ไปงานศพไปอะไรแบบเนี้ยที่สำคัญสำคัญเราต้องคุมผมถ้าเราไม่มีผ้าคลุมผมแต่ที่นี่เขามีขายอยู่แล้วเนาะถ้าเราไม่มีผ้าคลุมผมเราก็ใช้ หมวกหรืออะไรปิดผมอะก็ได้ไม่เป็นไร ที่นี่นะหนูหมายถ้าหนูหมายถึงตัวหนูนะ หนูก็จะใช้วิธี หาอะไรปิดหัวเป็นผ้าหรือเป็นหมวกอะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร คือไม่ให้เห็นผมอะให้เกียรติเขาอะไรอย่างเงี้ย ศาสนาเนาะ ไม่ต้องคือ ก็ต้องคุยกับผัวด้วยอะคุยกับแฟนด้วยอะ บางคนก็ อย่าบังคับให้เมียเปลี่ยนศาสนาเนาะ แบบปิดหมดอะไรหมดอะไรเงี้ยอยากให้เปลี่ยน หนูโชคดีมากเลยครอบครัวหนู ไม่บังคับเขาก็นับถือ ศาสนา มุสลิมอิสลามแหละแต่ว่า คือ พวกเขาก็ไม่ยอมคุมผมอะ มันมีอีกย่อยนึงเนาะแตกย่อยนึงถึงจะไม่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ทางนั้นอะประมาณนั้นแหละหนูพูดมากไม่ได้ เรื่องสถานะก็ผ่านไปเนาะเรื่องเอกสารการแต่งงาน เอกสารการแต่งงานเนี่ยหนูไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ แต่ว่า ก็แนะนำได้อันนี้หลังบ้านแล้วกันเนาะเอกสาร ใครอยากถามเรื่องเอกสารก็ทักมาถามได้แล้ว เอาจริงนะ จ้างเอเจนต์ทำดีกว่าเรื่องเอกสารนะอย่าไปเดินเรื่องเองเลย เหนื่อย เดินเรื่องเองเหนื่อยเสียค่าดำเนินการเยอะแยะมากมาย จ้างเอเจนต์ที่เขามีประสบการณ์ทำดีกว่าสบายใจกว่าเรื่องเอกสารการแต่งงานนะเพราะว่ามันต้องใช้แปลใช้อะไรอยู่แล้วมันเป็น มันหลายอย่างเนาะ ให้เอเจนต์ทำให้พอกันกับที่เราเดินเรื่องเองเผลอๆไหนจะค่าอยู่ค่ากินอีก ให้เอเจนต์ทำดีกว่านะทุกคน สบายใจกว่า เรื่องสินสอดก็ไม่ได้นะทุกคนถ้าเรื่องสินสอดอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงไทยคิดอยากจะแต่งงานคนตุรกีแล้วคุณก็ต้องทำใจนะ เรื่องการที่บางครั้งอาจจะไม่ได้ หางานทำที่นี่ได้ง่ายๆอะไรแบบเนี้ย บางคนเพราะบางครอบครัวเขาก็ยังคิดว่ามึงเป็นเมียกูกูสามารถเลี้ยงมึงได้อะไรประมาณเนี้ยกูไม่ให้มึงทำงาน แต่ผู้หญิงไทยก็คือจะทำงานใช่ไหม แม่บ้านที่นี่เขาก็จะหาทำขนมขายทำแนวกินทำอะไรแบบเนี้ยขายของออนไลน์อะไรแบบนี้เนาะ ใครหัวดีอะไรดีแบบเนี้ยแต่อย่างหนูเนี่ยสมองหนูไม่ดีหัวหนูไม่ดี หนูไม่รู้จะทำอะไร หนูอยากมีงานทำอยู่แต่หนูไม่รู้จะทำอะไร หนูนะถ้าใครอยากมาแต่งงานที่นี่หรืออะไรแบบเนี้ย ก็ต้องคิดให้ดีๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยถ้ารักกันก็คือมาไงแต่ว่าคุณต้องทำใจนะในกรณีที่แบบมันไม่มีงานทำอะไรแบบนี้นะหางานทำเพราะที่นี่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเนาะเขาใช้แต่ภาษาตุรกีไงภาษาอังกฤษโอ้ย หายากหาตายเอ้ยหายากหาตายว่าหายากจริง อย่างหนูเนี่ยหนูก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย รู้แต่งูปลาปลาผัวหนูก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ มาใหม่ๆใช้ภาษามือเอาอะไรเงี้ยคือไม่ได้คุยภาษาอังกฤษเนาะไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลย หนูก็เลยใช้ภาษาตูล้วนๆเนาะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ย ทำใจนะทุกคนไม่ต้องแบบ หาคิดจะหางานทำไม่ต้องเพราะว่าเขาไม่ให้คุณทำแน่นอน ที่จะมาแบบว่า จะไปหางานทำแต่บางคนเขาก็ให้ทำนะบางคนเปิดใจเขาก็ให้ทำให้เมียเขาทำงานเนาะ งานอะไรก็ต้องดูด้วยอะไรแบบเนี้ย ว่ามันเป็นงานอะไรอะไรแบบนี้นะอย่างหนูเนี่ยถ้าจะทำใกล้ๆบ้าน ร้านขายข้าวที่หนูเคยไปขายที่หนูไปเคยเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ หนูก็ไปนั่งเพราะว่ามันอยู่ติดบ้านไงเพราะรู้จักกันก็เลยเขาก็เลยตาแก่เขาก็เลยให้หนูไปทำมันอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะระวังเนื้อระวังตัว ถ้าใช้สายตาจิกเขาเขาก็ตามคุณมาถ้า มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแหละว่าคุณจะวางตัวแบบไหนเนาะ ยาวเลยทีนี้ ไม่ต้องกังวลนะเรื่องสินสอดเนี่ยไม่คือไม่ได้แน่นอน <laughs> ไม่ได้แน่นอนค่ะเรื่องสินสอดอ่ะ เพราะเขาไม่เข้าใจหรอก อธิบายไปก็เท่านั้นไม่ต้องไปอธิบาย นอกจากว่า เขาจะเคยไปเมืองไทยแล้วก็ไปเล่าให้เขาฟังให้เขาดูให้เขาเห็นวัฒนธรรมของเราอะไรแบบเนี้ย แค่นั้นแหละจริงๆเรื่องสินสอดโอ้ย หนูเห็นแล้วหนูกระอักกระอ่วนใจกับสินสอดที่นี่แต่บางคนรวยๆเขาก็มีนะเขาก็น่าจะมีให้แหละถ้าใครรวยๆอ่ะถ้าเจอผัวรวยอะไรรวยแบบนี้ก็อาจจะมีให้อ่ะ แต่อย่างหนูนี่พวกหนูไม่มีไง หนูก็เลยไม่ได้อะไรทองสักอันนึงก็ไม่มีกำไลสักอันก็ไม่มี เงินสัก100-200ตอนที่จัดงานยังไม่มีเลยมีแต่ได้กินเฉยๆยังไม่มีเลยของหนูอะ สมเพชเวทนาแต่ก็ดีหนูก็มีความสุขดี คือหนูไม่ต้องทน อึดอัดไม่ต้องทนโดนตีไม่ต้องทนอะไรแบบนี้เนาะหลายอย่าง เรื่องอ๋อแล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องนึงเนาะไม่ต้องวันนี้ไม่ต้องเยอะเนาะ เรื่องสมบัติเนาะเพราะว่ามีนางน้องนางหนึ่งเขาถามนะ ว่าเรื่องแต่งงานเพราะถ้าเราแต่งงานแล้วอะเราจะได้อะไรจากผัวบ้างอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องได้แน่นอนแหละแต่ว่า มันก็จะ ยังไงอะ ถ้าเราแต่งงานกับคนตุรกีใช่ไหมถ้าผัวเรามีสมบัติ ใช่ไหมอะอย่างหนูนะเอาหนูยกตัวอย่างหนูนะ อย่างหนูเนี่ยหนูแต่งงานกับตาแก่อย่างเงี้ยถ้าหนูได้สัญชาติแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้าตาแก่เป็นอะไรขึ้นมา ไม่ได้แช่งกันนะถ้าเกิดแกเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเงินเกษียณแกหนูก็ได้ แกมีสมบัติอะไรหนูก็ได้ แต่ถ้าเกิดแกมีลูกสาว สมบัติแกหนูก็ต้องแบ่งกัน ถ้าเกิดแกมีลูกกี่คนหนูก็ต้องแบ่งให้หมดทุกคนรวมทั้งหนูด้วย แต่ถ้าในกรณีที่เงินเกษียณของแกอะถ้าลูกสาวแกคนใดคนหนึ่งอะ เลิกกับผัวใช่ไหมแต่ถ้ามีผัวก็คือไม่ได้นะแต่ถ้าลูกสาวแกเลิกกับผัว ปุ๊บ ถ้าลูกสาวเขายื่นเรื่องเพื่อที่จะมาขอเงินเกษียณของตาแก่กับหนูคนละครึ่งหนูก็ต้องแบ่งให้นาง เพราะที่กฎหมายที่นี่เขาจะคุ้มครองผู้หญิงใช่ไหมก็หนูก็ต้องแบ่งให้ลูกสาวนางอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีนางอยู่นางนึงเนาะนางก็ทักก็ถามหนูเรื่องนี้เหมือนกันว่าสมบัตินี่มันต้องเป็นของผู้หญิงไทยเราใช่ไหม นางก็ถามนี้เนาะมันก็ถูกอยู่แต่ว่า เราก็ต้องได้เหมือนได้สัญชาติก่อนเนาะหรือยังไงนี่แหละหนูก็ยังไม่เข้าใจ เออ หนูจะได้เงินเกษียณจากตาแก่ ทั้งหมดเนาะตาแก่มีเท่าไหร่เงินเกษียณทั้งหมดต้องเป็นของหนูไงเออ ก็คือหนูก็จะได้กินจนหนูตายอ่ะเออพูดซะง่ายๆ เงินเกษียณอะไรไอ้ตัวนี้เนาะนอกจากหนูมีผัวใหม่ เออหนูถึงจะไม่ได้ หนูถึงจะไม่ได้เงินเกษียณจากเงินเกษียณก้อนนี้แต่ถ้าหนูยังไม่แต่งงานหนูก็จะได้กินเงินเกษียณอย่างนี้แหละไปจนตาย เออผู้หญิงตุรกีเขาก็จะเป็นแบบนี้กันหมดเลยนะทุกคน ถ้าผัวตายก่อนส่วนมากก็ผัวตายก่อนเนาะเออแล้วเมียก็ได้เงินเกษียณ ได้ทั้งสองทางอย่างแม่นี่ก็ได้ทั้งสองทางได้ทั้งของผัวแล้วของตัวเออแกก็มีกินมีใช้ของแกสบายแม่อะไรมาก เอออย่างหนูเนี่ยถ้าเกิดผัวหนูเป็นอะไรไปหนูก็ได้ไง เออสมบัติไม่ได้เยอะแต่หนูก็ได้อะไรแบบนี้นะทั้งของพ่อทั้งอะไรแบบเนี้ยเออหนูก็จะได้ เออถ้าใครแต่งถ้าผู้หญิงไทยคนไหนที่มาแต่งก็ลอง search ถามเขาดู <laughs> คุณมีเงินเกษียณเปล่าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คุณทำงานไหมมีเงินเกษียณหรือเปล่าอะไร <laughs> แหมผู้หญิงไทยเราก็ต้องมีหลักประกันให้ตัวเองใช่ไหมเออได้วันนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างไหมเนี่ยวันนี้เออ ไม่ได้นะก็เหมือนมาคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันนะอยากไลฟ์สดได้จังเลยหนูทำไมไลฟ์ไม่ได้ก็ไม่รู้เออถ้าไลฟ์สดได้ก็คงจะได้โต้ตอบได้คุยกันสนุกสนุกเนาะใครอยากถามก็เลยจะได้ถามกันตรงนั้นอะไรแบบนี้นะเออมันจะได้สนุกมันจะได้ความรู้กันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้อย่างเงี้ยเหมือนหนูนั่งคุยคนเดียวหนูก็จินตนาการเป็นคนเดียวแต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันคือเรื่องจริงที่หนูประสบพบเจอมานะว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรแบบเนี้ย เออ ผู้หญิงที่นี่เขาถึงได้แบบว่า ใครที่ทำงานเขาก็จะแบบนิดนึงอะไรแบบเนี้ยเนาะเออ เขาก็จะเกาะนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าตา ผัวตายไปก็เขาก็สบายไงเอออย่างน้อยเขาก็มีเงินกินอะไรแบบนี้เนาะเออแต่ที่เท่าที่หนูเห็นนะผู้หญิงที่เนี่ย ผัวตายก่อนเกือบเยอะไหม แล้วก็เขาก็เลือกที่จะไม่เอาผัวด้วยเขาก็อยู่ของเขาอยู่เงี้ยเออเขาก็ได้กินเงินเกษียณเออไปเรื่อยอย่างเงี้ยเออสบายอ่ะ อย่างญาติหนูนี่ล่าคนเนี้ยล่าสุดเนี่ยคนเนี้ยญาติหนูอะญาติผัวหนูเนี่ย เขาเลิกกับเขาผัวเขาตายเขาก็ได้เงินจากผัวเงินเกษียณผัวใช่ไหมเขาก็มีผัวใหม่แต่เขาอะ ไม่จดทะเบียนอะเออเขาไม่จดทะเบียน เออเขาอยู่ด้วยกันแต่ว่าเหมือนไปไหนมาไหนเขาก็จะไม่ไปด้วยกันนะ เออ ก็เหมือนคนทั่วไปอ่ะเหมือนเพื่อนกันเหมือนอะไรกันเพราะว่าถ้าเกิดเขาตรวจสอบเจอคือจะถูกยึดหมดเลย เอออันนี้หนูฟังตาแก่มานะ แต่เท่าที่หนูเห็นมันก็จริงเขาว่าจะไม่ไปไหนกับผัวไม่อะไรกับผัวเลย ก็คือจะไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นผัวเมียกันนะนอกจากญาติจริงๆถึงจะรู้ว่าเขาเป็นผัวเมียกันเนาะเพราะว่าก็รู้อยู่ว่าเขาว่าได้เงินจากตรงนี้อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีอีก เหมือนเมียหนึ่งตะแก่เนี่ยเมียหนึ่งตะแก่เขาก็ได้เงินจากพ่อเขาเหมือนกันเนาะ ได้เงินจากพ่อเขาเหมือนกันเขา มีพี่น้องอีก2คนเป็น3คนใช่ไหม อีกคนนึงแต่งงานก็ตัดหมดสิทธิ์ไปแล้วเหลืออีกคนนึง2คนนี้ก็ต้องมาแย่งชิงกันไง แย่งชิงกัน กับแม่ของเขาอีก1คนเป็น3คน ก็ต้องมาแบ่งหาร3นะ หาร3ไม่ได้นะทุกคนก็ต้องให้คนใดคนหนึ่งไงก็เหลือ2ก็คือแม่แล้วก็ผู้หญิงอีก1คน หรือยังไงนี่แหละหนูก็ไม่เข้าใจ เขาก็แย่งชิงกันว่าเขาจะเอากันนะเขาจะอยากได้เงินเกษียณตรงเนี้ย อุ้ย กฎหมายที่เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนบ่อยทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนอย่างงู้นเปลี่ยนอย่างนี้ เอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวนี้วีซ่าก็ เห็นไหมล่ะวีซ่าอาศัยก็ ทำยากขึ้นเมื่อก่อนก็เห็นว่าง่ายอยู่นะเดี๋ยวนี้ทำยากขึ้น ตั้งกี่พันกว่าเขตอ่ะเขาที่เขายกเลิกวีซ่าอาศัยไปเนาะเรื่องวีซ่าก็เหมือนกันนะทุกคน ตุรกีเห็นว่าตอนนี้ ฟรีวีซ่า60วันเหรอ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูเห็นข่าวแต่ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าปกติแล้วก็30วันใช่ป่ะแต่ตอนนี้เห็นบอกว่าเขาเพิ่มมาอีก1เดือน หนูก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงยังไง ว่าเป็นยังไงเนาะที่นี่อินสตาแกรมก็เพิ่งเปิดนะทุกคน ลุงหนวดเขาสั่งปิดไปเนาะเพิ่งที่นี่เพิ่งเปิดได้2-3วันนี่แหละ แล้วก็เห็นจะมีข่าวว่าจะสั่งปิด TikTok ไอ้ตอตอแล้วมั้ง เห็นว่าจะสั่งปิดตอตอแล้วมั้งหนูก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ยังเล่นได้อยู่นั้นวันนี้หนูก็เล่นก็ไปเล่นก็ไปดูอยู่ ก็ยังเล่นได้อยู่ ถ้าทุกคนมีอะไรจะถามก็ถามได้นะทุกคนถามหลังบ้านก็ได้ถ้าอายอ่ะไม่เป็นไรเลยเรื่องพวกนี้มันก็ต้องหาความรู้จากตรงนี้เนาะจาก YouTube นะทุกคน บางคนอาจจะพูดสวยหรูบางคนอาจจะพูด ตรงเพราะแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ละเมืองแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน ทุกคนจะไป อย่างจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ละที่อ่ะ ที่เมืองหนูอ่ะ จะขอสัญชาติยังต้องร้องเพลงชาติได้ถึงจะเขาถึงจะให้ผ่าน แต่ไปที่เมืองอื่นเขาก็ไม่ต้องร้องเพลงชาติไงแต่คุณต้องพูดภาษาตูได้อะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันไม่มีกฎแน่นอนนะทุกคนจ๋า กฎมันไม่แน่นอนอ่ะ ผู้หญิงไทยเราที่อยากจะมานะก็คือฟังไว้เหอะไม่เป็นไรหรอกมันคิดซะว่าเป็นเพื่อนเพื่อนคุยกันนะหนูก็เป็นเพื่อนอีกคนนึงแบบเนี้ยคุยกันสนุกสนุกอยากรู้อะไรแบบเนี้ยถามได้ไม่ต้องอายนะทุกคนหลังบ้านก็ได้ไม่เป็นไรถามเลยแอดถามโลดไม่ต้องไปอายหรอกว่าใครจะว่าอะไรอ่ะเพราะว่ามีป้าคนนั้นน่ะเขาบอกว่า อายไม่ต้องอายค่ะป้าขาที่เนี่ย40-50มาแต่งงานที่นี่ก็มีจ้าเก่งๆแก่ เอาผัวแก่มันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูก็ผัวแก่จ้า ผัวแก่สบายใจดีไม่ต้องมาหึงมาหวงกัน สบายใจดี ไม่ต้องมาตบมาตีถูกตีสบายมีความสุขมากเลย ถึงจะไม่มีเงินทองมากมายแต่ก็มีความสุข ไม่ต้องอายนะคะคุณป้าค่ะ ชอบก็เอาเลยค่ะถ้ามั่นใจก็เอาเลยค่ะคุยกันเลยถ้ามีความสุขคุยแต่กับคุณแล้วฉันมีความสุขมากเลยเอาเลยค่ะ แต่คุณก็ต้องพึงระวังว่า คนผู้ชายตุรกีบางคนมันก็ตอแหลไง ก็ต้องแบบ คิด คือบางครั้งอะถ้าเกิดว่าไม่งั้นน่ะมันพูดอะไรเนี่ยให้บันทึกไว้เลย <laughs> บางทีบันทึกไว้มันยังไม่ยอมรับเลย ผู้ชาย บอกมาแล้วก็ได้ ตอแหลผู้ชายตุรกีตอแหล ผัวหนูยังไม่เชื่อใจเลยเพราะฉะนั้นนะทุกคนนะ เรื่องแต่งงาน ดีที่เนี่ยอลังการเวอร์วังอลังการมากเขาต้องให้คุณแบบ เวอร์วังอะไม่ต้องกลัวไม่น้อยหน้าแน่นอน เรื่องแต่งงานนะ มีธงมีทองใส่ให้แน่นอนไม่ต้องกลัวแต่ว่าหลังจากนั้นเขาจะให้สินสอดคุณที่หลังไหมธงทองน่าจะเป็นของคุณไหมนั่นก็อีกเรื่องนึงก็คุยกันเนาะ กับผัวกับแม่ผัวนะ แล้วก็เรื่องศาสนาไม่ต้องกังวลจ้าก็คุยกันกับผัวเนาะ บางที่อาจจะเคร่งบางที่อาจจะไม่เคร่ง บางที่อาจจะเคร่งมากมากมากถึงที่สุดให้ปิดหูปิดตาปิดใส่ฮิยงฮิยับ นะจ๊ะ บางที่เนาะไปเจอพวกเคร่งๆหน่อยก็แย่หน่อยก็ลองคุยกันดูเรื่องเอกสาร หนูว่าให้เอเจนต์ทำดีกว่า ให้เอเจนต์ทำเราไม่ต้องไปทำเองหรอกถ้าใครไม่รู้ว่าทักมาถามหนูก็ได้หนูจะแนะนำพี่คนนึง เป๊ะเวอร์ ไม่ต้องเสียเวลา ทำเองเลยหนูไม่ได้ค่านายหน้าหรืออะไรนะแต่หนูมีความรู้สึกว่าพี่เขาอะซื่อตรงซื่อสัตย์แบบรวดเร็วทันใจไม่ต้องเสียเวลาเราด้วยทำปุ๊บบอกแกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บจบหนูไม่ได้อะไรนะหนูไม่ได้ค่านายหน้าหรืออะไรนะ เรื่องสินสอดไม่ต้องไปสนใจนะคะถ้าเกิดคุณรักเขาจริงอ่ะเขาไม่ให้คุณแน่นอนเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องสินสอด ประเพณีเขาไม่มีเขาคิดว่าคุณไม่ใช่สัตว์ที่จะต้องซื้อขายกันเขาคิดแบบนั้น แต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าเขา รับประเพณีเราได้เขาก็อาจจะให้คุณอะไรอย่างนี้เนาะ เรื่องสมบัติ มันก็เป็นไปตามที่หนูพูดนะทุกคน เราก็ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าผัวคุณมีสมบัติมีบ้าน มีที่ดินมีอะไรเงี้ย เราได้แน่นอน ถ้าเกิดว่า เขาเป็นอะไรไปอ่ะ เราได้แน่นอน ถ้าเราได้สัญชาติแล้วได้ เราจดทะเบียนสมรสกับมันแล้วอ่ะเออไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วง ได้แน่นอนนะคะ ทุกคนจ๋า มีอะไรถามได้เลยจ้า ไม่ต้องกังวลไม่ต้อง เพราะว่าหนูอะ ชอบสาระแน <laughs> หนูชอบสาระแนแต่ถ้าเป็นเรื่องยุ่งใหญ่ๆหนูก็ไม่ยุ่งนะเออ ถามมาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็แค่นี้เลยจ้าเออเหมือนเพื่อนคุยกันเนาะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยถ้าชอบเนาะเออฝาก เพื่อน ไม่ต้องอายนะคะทุกคนทักถามได้เลย ไม่ต้องอาย เออ อุ้ย อยากมีผัวไปหาอับอายหยังหาอายอีหยังเออ อยากได้ผัวอยากมาอยู่เมืองนอกเมืองนาเออไม่ต้องอายค่ะ มาค่ะ ถามได้ เออ ว่าสิเป็นยังไงว่าคนแม่บ้านตุรกีเขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่เขาเจ้าอยู่กินกันจังได เออบ่ต้องอายค่ะถามหนูได้เลย เออ ทักมาจ้า เออเขียนเลยไม่ต้องอายนะคะ วันนี้หนูก็ขอขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย